สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูตูนนะคะ ถ้าเห็นหน้าคุณครูแสดงว่าเป็นวิชาดนตรีไทยเก่งมากค่ะนักเรียน วันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เนื้อหานะคะในเรื่องของจังหวะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปรบมือนะคะ ให้ตรงจังหวะ หรือว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายของเรานะคะ ให้เข้ากับจังหวะนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ บทเพลงที่คุณครูนะคะจะสอนนักเรียนในวันนี้นั่นก็คือเพลงข้ามถนนนั่นเองค่ะ เพลงข้ามถนนนะคะ มีเนื้อร้องเป็นอย่างไร มีเนื้อหาแบบไหนนะคะ เดี๋ยวคุณครูตูนจะอธิบายให้ฟังดังต่อไปนี้ค่ะ ที่นักเรียนเห็นอยู่นะคะ เป็นเนื้อร้องเพลงข้ามถนนค่ะ เดี๋ยวคุณครูตูนนะคะ จะอ่านนำทีละ1บรรทัดนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆนะคะ อ่านตามคุณครูค่ะ เพลงข้ามถนน อย่าเหม่อมอง ต้องดูข้างหน้า อีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้ามถนน ถ้ายวดยานหลายก็ต้องอดใจทน อย่าตัดหน้ารถยนต์ ทุกคนจงระวังเอ่ย มงแซะ มงแซะ แซะมง ตะลุ่มตุ่มมง บรรทัดนี้นะคะ อ่าน2ครั้งนะคะ มงแซะ มงแซะ แซะมง ตะลุ่มตุ่มมงค่ะ ต่อไปค่ะ ความหมายของเพลงข้ามถนนนะคะ เวลาที่เด็กๆจะข้ามถนนนะคะ เด็กๆไม่ควรยืนเหม่อนะคะ เราควรที่จะมีสติ คอยดูรถทางซ้ายแล้วก็รถทางขวานะคะ ถ้ามีรถยนต์รถจักรยานยนต์มากก็ให้รอจนกว่าจะไม่มีรถนั่นเองค่ะ เด็กๆไม่ควรข้ามถนนด้วยความเร่งรีบนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เรานั้นเกิดอุบัติเหตุได้นั่นเองค่ะต่อไปนะคะ คุณครูตูนก็จะสอนเด็กๆร้องเพลงทีละ1บรรทัดหลังจากที่เราอ่านเนื้อร้องไปแล้วใช่ไหมคะพร้อมนะคะเด็กๆ อย่ามือมอง ต้องดูข้างหน้า ได้ไหมคะ อีกหนึ่งครั้ง อย่ามือมอง ต้องดูข้างหน้า บรรทัดที่2ค่ะ อีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้ามถนน บรรทัดนี้ง่ายเนาะ ต่อไปบรรทัดที่3ถ้ายวดยานหลายก็ต้องอดใจทน อีกหนึ่งครั้งบรรทัดที่3นะคะ ถ้ายวดยานหลายก็ต้องอดใจทน บรรทัดที่4อย่าตัดหน้ารถยนต์ทุกคนจงระวังเอ่ย เสียงจะมีสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ อย่าตัดหน้ารถยนต์ทุกคนจงระวังเอ่ย ต่อไปทีเด็ดเลยนะคะ มงแซะ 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 แซะมงตะลุมตุมมง อีกหนึ่งครั้ง มงแซะ มงแซะ แซะมงตะลุมตุมมง เก่งมากค่ะ ถ้าใครนะคะที่ยังร้องไม่ได้นะคะ คุณครูตูนให้เด็กๆกรอย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ฝึกทบทวนการร้องอีกหนึ่งครั้งก่อนที่เราจะไปกิจกรรมถัดไปกันค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมจังหวะหัวใจค่ะเด็กๆ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ปรบมือตรงที่มีสัญลักษณ์หัวใจนะคะ เดี๋ยวคุณครูตูนจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ อย่า มือมอง ต้องดู ข้างหน้า ได้ไหมคะบรรทัดที่1เอาใหม่ อย่ามือมอง ต้องดู ข้างหน้า บรรทัดที่2นะคะ อีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้าม ถนน บรรทัดที่2อีกหนึ่งครั้งนะคะ อีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้าม ถนน บรรทัดที่3นะคะ ถ้ายวดยานหลายก็ต้องอดใจทน ปรบมือตรงที่มีสัญลักษณ์อะไร หัวใจบรรทัดที่3อีกหนึ่งครั้ง ถ้ายวดยานหลายก็ต้องอดใจทน ดีมากค่ะ ต่อไปบรรทัดสุดท้ายนะคะ อย่าตัดหน้ารถยนต์ทุก คนจงระวังเอ่ยบรรทัดที่4อีกหนึ่งครั้ง อย่าตัดหน้ารถยนต์ทุก คนจงระวังเอ่ย นะคะเป็นท่อนที่เราจะต้องมา ถ้าเวลาเราเต้นเราก็ต้องใส่เอวนะคะ ตรงท่อนมงแซะนะคะ เด็กๆก็จะต้องปรบมือแบบนี้ มงแซะ มงแซะแซะมงตะลุมตุมมงซ้ำอีกรอบหนึ่งมงแซะ มงแซะแซะมงตะลุมตุมมง และต่อไปค่ะเด็กๆคุณครูตูนก็มีเครื่องดนตรีชิ้นพิเศษมาด้วยนะคะเด็กๆรู้จักไหมคะเครื่องดนตรีชิ้นนี้ ชิงถูกต้องค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะก็จะตีกำกับจังหวะนะคะในขณะที่เด็กๆทางบ้านก็ปรบมือไปพร้อมๆกับจังหวะหัวใจกระพริบกระพริบ โอเคไหมคะ พร้อมนะคะ1 2 3อย่ามือมองต้องดูข้างหน้า อีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้ามถนน ถ้ายวดยานหลายก็ต้องอดใจ ทนอย่าตัดหน้ารถยนต์ทุก คนจงระวังเอ่ยมงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง มงแซะ มงแซะแซะมงตะลุมตุมมง เก่งมากเลยค่ะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆที่น่ารักของคุณครูนะคะทำได้อย่างแน่นอนเลยค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณครูจะไปสอนการเคลื่อนไหวร่างกายของเรานะคะให้เข้ากับเนื้อหาของบทเพลงเด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมใช่ไหมคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ มาถึงท่าทางประกอบเพลงข้ามถนนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้เด็กๆนะคะดูทีละท่าพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วนะคะ อย่ามือมองให้เด็กๆทำแบบนี้ก่อนนะคะอย่ามือมองต้องดูข้างหน้า ทีนี้พอคำว่าอีกซ้ายและขวาใช่ไหมคะก็มือซ้ายเราก็โยกตัวไปทางซ้ายอีกมือมองไปข้างหลังอีกซ้ายและขวา นะมองด้วยนะมองไปข้างหน้าด้วยนะ เมื่อจะข้ามถนนให้เราทำท่าเหมือนเราจะข้ามถนน เมื่อจะข้ามถนน ได้ไหมคะ ลองทวนกันนะคะอย่ามือมองต้องดู ข้างหน้าไปอีกซ้าย และขวาเมื่อจะข้าม ถนนสุดยอดต่อไปนะคะ เอามือขวานะคะนิ้วชี้1นิ้วนะคะอีก1มืออีก1มือเด็กๆเท้าแขนไว้ ถ้ายวดยาลายก็ต้องอดใจ ทนถ้าอดใจทนนะคะให้เอามือสองมือประสานกันไขว้ไว้ ว่าเราต้องอดใจทนนะอย่าเพิ่งข้ามนะคะ อย่าตัดหน้ารถยนต์ก็ให้เด็กๆยื่นมือขวาออกมามือซ้ายเท้าเอวไว้ อย่าตัดหน้ารถยนต์ใส่หน้าเล็กน้อยด้วยนะคะอย่าตัดหน้ารถยนต์นิ้วชี้ทุกคนจงระวังเอ่ยได้ไหม อย่าตัดหน้ารถยนต์ไหมอย่าตัดหน้ารถยนต์ทุกคนจงระวังเอ่ย นะคะต่อไปมงแซะนะคะเด็กๆจีบคว่ำ เอาวางไว้นี่เลยค่ะที่หน้าผากนะคะอีกหนึ่งมือเท้าเอว นะคะพร้อมกับย่อตัวเล็กน้อยนะคะมงแซะมงแซะแซะมงตะหลุมตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะหลุมตุมมง ได้ไหมคะ เดี๋ยวเราไปลองเข้าเพลงกันนะคะ พร้อมนะคะ เร็วใส่เอวรอไว้
อย่ามือมองต้องดูข้างหน้า
ไป
อีกซ้ายและขวาเมื่อเราจะข้าม
ถ้ายวดยาหลาย
ถนน หากยวดยานหลายก็ต้องอดใจทนอย่าตัดหน้า รถยนต์ทุกทุกคนจงระวังเอ่
ย่อไว้เร็ว
ย มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง
อีกหนึ่งครั้ง
อย่าเมื่อมองต้องดู ข้างหน้า อีกซ้ายและขวาเมื่อเราจะข้ามถนน
ถ้ายวดยาหลาย
หากยวดยานหลายก็ต้องอดใจทนอย่าตัดหน้า
อย่าตัดหน้ารถ
รถยนต์ทุกทุกคนจงระวังเอ่
เต็มที่เลยเร็ว
ย มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง
รอบสุดท้าย
มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง
เย้ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนในวันนี้นะ คะ กิจกรรมการปรบมือให้เข้ากับจังหวะหัวใจนะคะ แล้วก็การเคลื่อนไหวร่างกายของเรานะคะ ให้เข้ากับจังหวะแล้วก็เนื้อหาของบทเพลง เด็กๆทุกคนสนุกใช่ไหมคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะสนุกนะคะ แล้วก็มีความสุขไปกับการเรียนรู้ในวิชาของคุณครู แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย